ฮัลโหล มาแล้วนะ ฮิโร่ถึงกรุงเทพแล้วสวัสดีครับคุณ น้องครับคนนี้ก็ถึงแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ใกล้ชิดมากเลย วันนี้นะ เรามาจาก ภูเขาไฟฟูจินะบริเวณนั้นน่ะ รู้ไหมคุณผู้ชมเขาว่า อยากขึ้น BTS Skytrain ของกรุงเทพ ใช่ไหมเข้าใจนะถ้าเด็กก็จะสงสัยนะว่า โอ้ยอันนั้นน่ะรถไฟลอยฟ้าอยู่อ่ะสวยมากเลยอยากขึ้นก็เลยวันนี้นะผมเองก็ไม่ได้ขึ้น BTS มานานแล้วแล้วก็มีสายมาเยอะแยะใช่ไหมในกรุงเทพ สำรวจ เส้นทางรถไฟ BTS ที่ใหม่ๆแล้วก็แถวนั้นมีอะไรบ้าง ครับคุณเองก็
ยังไม่เคยเลยครับ
<laughs> โอเคไปกันดีกว่า BTS ยาวขนาดนี้แล้วเหรอเส้นทางรถไฟอะ
ใช่
สมัยที่ผม มาเนี่ยแบบเส้นแบบแค่แถวเนี้ย ตอนนี้มันยาวถึงขนาดนี้ละ ตกใจ ไม่ใช่ลูกนะผมตื่นเต้นอะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปแต่ว่าไปเห็นใช่ไหม
ทางนี้เหรอพี่
ทางนี้แบบ
สุดทางที่ไหน
ใส่ลวดเคฮะ
อ่ะเคหะ
เคฮะฮะ
เคหะ
เคยไปไหม
ไม่เคย ผมไม่ค่อยได้ขึ้นรถไฟ
แล้วที่น่าสนใจก็เราลอง
ได้
ดูโอเคอีกแล้วหรือปะ
เป็นไงพี่ได้ไหม
ซื้อ one day pass
วันเดียวพักเหรอ
ใช่ใช่ one day pass ที่ถามว่าฮิคารุ ต้องเสียไหมเขาบอกว่าถ้าเด็ก90ขึ้นไปก็ต้องเสีย ทำไมสูงขึ้นขนาดนี้ <laughs> ให้กัน どうぞ行きましょう。ตื่นเต้นนะฮิคารุเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตอ่ะ
ผมก็ตื่นเต้น
ใช่ไหม
ผมไม่ค่อยได้ขึ้นรถไฟ
คือขับแค่ขับรถเลย
ใช่
ตื่นเต้นเลย
เดี๋ยวนะ เราขึ้นฝั่งนี้ถูกไหมถูกแล้วเนาะ เราไม่ใช่ฝั่งนู้นใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เราไปคืออะไรนะคือคอ
อ่าก็ไม่ใช่คูคตพี่ ไปสายใต้
อ๋อเหรออ๋อใช่สิผ่านแล้ว นั่นเลยเขาแบบผิดทาง
ต้องขึ้นฝั่งนู้นใช่ไหม
เหมือนนักท่องเที่ยวเลย
มาแล้ว
โอเคไปโอ้ ดีใจไม่ได้นั่ง BTS มานานหลายปีครับฮิคารุเนี่ยตื่นเต้นมากอยากขึ้นรถไฟฟ้าตั้งแต่ครั้งที่แล้วแหละ คราวนี้ก็ได้ละอุตส่าห์มาเมืองไทยก็ให้เขาขึ้น BTS เลย Skytrain ประทับใจมากจนถึงเขาไม่พูดอะไรเลยแต่ในใจเขาอาจจะมี <laughs> อะไรเยอะแยะเลยเข้ามาในหัวใจเขา สมองเขา ผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนนะมีที่นั่งสองฝ่ายตอนนี้ก็บางขบวนเขาก็ตัดออกไปเพื่อที่จะคนเข้ามายืนแต่ใช้บริการได้จำนวนใช้บริการได้มากขึ้นนะแล้วก็ สถานีรถไฟเมื่อก่อนนะถ้าสายนี้นะมีถึงอ่อนนุชแต่ว่าตอนนี้ก็อีกยาวเลยวิวข้างนอกก็ นะ อยู่ในตรงกลางเมืองแล้วก็ค่อยๆมีอารมณ์ค่อยๆมีสีเขียวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกันกับญี่ปุ่นก็คือวิวนี้แหละครับเห็นตึกไหมครับ ตึกสองอันระหว่างนี้ เชื่อมโยง ใช้ไม่ใช่สะพานนะใช้ สระว่ายน้ำอ่ะ ก่อสร้างแบบนี้ที่ญี่ปุ่นอ่ะ ทำไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่า ญี่ปุ่นมีแผ่นดินไหวอะครับ ดีนะประเทศนี้ไม่มีแผ่นดินไหวอะ ก่อสร้างแบบนี้ก็ได้ น่าสนใจ ฮิคารุก็ครั้งแรก ตื่นเต้นมากจนถึงเนี่ยไม่พูดอะไรเลยดูสิครับ
โอ้โห จ๊ะเอ๋
พี่ก็เหรอ เมื่อกี้เห็นช้างเอราวัณใช่ไหมพี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ย มาหมด
เกิดอะไรขึ้นพี่เกิดอะไรขึ้น
ร้อน คุณฮิคารุเนี่ยครับอยู่ที่ญี่ปุ่นนานไป เจอแดดร้อน เงียบ
เฉาเลย
ปกติไม่ใช่อย่างนี้นะอยู่ห้องนะ <laughs> อย่างเงี้ย วิ่งไปวิ่งมาแต่วันนี้หน้าอย่างนี้นะครับ
แงว
แมว
ต้องเติมของหวานนิดนึง
<laughs>
เอาไอติมไปแจกหน้าตัวเอง
ขายร้อนขายร้อน
さっきこれ何が通った？
飛行機雲。
飛行機雲
うん。
何のある？
ああ。ヒカル見てช้างใหญ่มาก
本当だ、乗りたい。
อยากขึ้น乗りたい
うん。
ช้างใหญ่มาก それ
今ママス。
マンモス
รู้บอกว่าอะไรนะครับ
เหมือนมามอส มามอสแม่เหมือนมามอสแล้วก็ฮิคารุบอกว่าอันนี้คือวัฒนธรรมไทยเหรอ
อ๋อ
ไทยの文化です。
これ壊れそう。
うん、大丈夫よ。เหมือนจะหัก ไม่หักนะ ใหญ่มากเลยฮิคารุ
すごい大きい。
すごいね。
もっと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 大きい。生きてた。
<laughs> เคยมีชีวิตไหม <laughs> うんとね、これ違うんだよね。これマンモスじゃないからね。
してるよ。
ช้างเอราวัณ
いや、悪くないね。
เอราวัณคือ เอราวัณคืออะไรเดี๋ยวค่อยขอดู Google ก่อนนะ พี่ก็รู้ถาม ผมพ่อนะพ่อเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้ก็รู้จักเมื่อกี้ก็รู้จักอะทำไมคนรู้จักเยอะกว่าชิซูโอกะเนี่ย <laughs> ผมก็เลยอธิบายแล้วคนทำงานอย่างนี้แล้วก็ทุกคนก็ดูSUGOIJAPAN หรือว่าผลงานที่ผมเคยถ่ายและถ่ายหนังมาอะไรเงี้ยนะพี่ก็รู้ก็ เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้นะ
นมกระต่าย
อร่อยไหมครับ แต่ไปทำหน้าแบบ ทำหน้าอย่างนี้ครับเหมือนกับเป็นญี่ปุ่นเลยหน้าตา
ฟิน ทำหน้าฟิน
กินหมดแล้วอ่ะ
หมด
ตกใจอิคารุโมโซ
เร็วมาก
อิคารุก็กินแบบหมดแล้วหมดแล้ว คือ ไอติมอ่ะนมประเทศไทยอร่อยนะ อาจจะวากิวญี่ปุ่นเนื้ออร่อยใช่ไหมที่ญี่ปุ่นนะแต่นมอ่ะ
พาไป พาไปด้วยไป
คุณภาพดีมาก
พุทธ
ทำไอศกรีมอร่อย
ไอศครีมอร่อยอ่ะ อันนี้น่าวัดนะไอติมอร่อยขนาดนี้
ก็ทั้งใจ
อีกตัวหนึ่ง
เอาอีกถ้วยหนึ่ง
<laughs> พอแล้วพอแล้ว2 อันแล้วเนี่ย <laughs> จะเข้าใจนะร้อนนะ ร้อน
กินอะไรพี่
เป็นบะหมี่เอา พี่ก็เอากี่ก้อนครับ
อ่า ถ้ากินเยอะก็ใส่สองก้อนไงพี่
สองก้อนครับ
อ่า
แล้วก็ยังไงครับ
เอาน้ำใสหรือว่าไง
มีน้ำแบบไหนครับ
น้ำใสน้ำข้นอ่ะ
น้ำข้น
น้ำข้น
ชิมน้ำดูกันน้ำอร่อยนะ
โอ้
60 บาทค่ะ
10 บาท ดีมาก การร้านดีมากครับอร่อยอร่อย โอเคโอเค คุณก็ชอบแน่เลย
ใช่ครับ
เอ๊ะ
ผมถ่ายเสร็จผมน่าจะโดน
<laughs> โอเคครับいただきます
ばあ
อะไรเหรอฮิคารุฮิคารุอิ่มเร็วใช่ไหม เฮ้ยน้ำข้นใช้ได้เลยนะ
最後悪い虫がいっぱいいる。
なんだよそれ。
ここには。
โอ้ยมีกุ้งเล็กๆไงอันเนี้ยกุ้งเล็กๆเห็นไหมกุ้งเล็กๆเล็ก อันนี้พอยต์นะ ดีเลย ใจได้มากเลยอันเนี้ยดีมากเลยคุณน่าจะชอบกันแล้วล่ะ เวลาร้อนกินร้อนๆแบบเนี้ยดีครับ เป็นยังไงคุณอ่ะ ไม่ได้นั่ง BTS
ไม่คิดว่าจะยาวขนาดนี้
ใช่ไหมแล้ววันนี้นะที่มาถึงสถานีรถไฟชื่อ ช้างเอราวัณ ตกใจที่ผมไม่เคยมาแล้วปึ๊บลงมาก็ ช้างตัวใหญ่มากก็ ใหญ่กว่าที่ผม นึกไม่ออกเลยใหญ่มากแล้วผมรู้สึกว่า BTS เส้นตัดนะใหม่ๆเรื่อยๆนะพวกเขาก็ พวกเราอะเนาะ ท่องเที่ยวง่ายขึ้นแล้วก็แบบ เปิด
パパ、
จุดท่องเที่ยวใหม่ๆนะ
パパ、
มาเห็นชัดๆอะ
もう、パパもう光行きたい。
ก็เลยบอกว่าอยากไป
うん。
ไปแล้วรอแล้วล่ะฮิคารุวันนี้นะ ก็อารมณ์ฮิคารุก็ประมาณนี้แหละครับ ใหญ่มาก
ได้ไหม
ใหญ่มาก
แม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
パパでも大きい。
ใหญ่มากนะ
これ壊れちゃうと思うよ。
ไม่มีไม่เป็นไรหรอกประเทศไทยไม่มีแผ่นดินไหวไง
パパ、なんでこれ壊れないの？
อ๋อ自信ないもんだってสุดยอดเลยใหญ่มาก
パパ、なんでバスは乗らないの？
ทำไมไม่ขึ้นรถบัสบัสはね next time นะ今度
なんで？
今日 BTS だもんน่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวนะใหม่ๆกำลังเปิดใหม่ จริงๆมีแล้วล่ะแต่ก็สำหรับคนต่างชาติหรือว่าสำหรับคนทั่วไปนะ ก็จะเห็นสถานที่ รู้แต่ไม่ได้แบบมาง่ายไงแต่คราวนี้ก็เห็นว่า เดี๋ยวจะคนเยอะนะแถวนี้นะ เพราะมีสกายเทรนแล้วอะเดินตามมาง่ายครับ วันนี้แค่นี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย
スーパー
โอ้โห โอ้ยโหดร้ายอ่ะเจียบกล้องเลยเหรอเจียบผู้ชมเลยเหรอ
パパ見せて。
ค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายเจียบ
パパ見せて。